สวัสดีครับ เอ เอส พี ครับนำคุณผู้ชมทุกท่านมาที่ห้วยม้าสเตเดียมครับชมงานแข่งฟุตบอล เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพนะครับวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างแพร่ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของราชประชานะครับคุณวุฒินนท์บุญวานิชและผมธวัฒน์เอกฉัตรรับหน้าที่บรรยายในเกมวันนี้ครับ ผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมครับแพร่เจ้าถิ่นในเสื้อสีเขียวสลับแดงนะครับฝ่ายเขียวเริ่มเกมก่อนขณะที่ราชประชาในเสื้อสีฟ้านะครับทีมเยือนมาถึงไม่กี่วินาทีนี่มีการปะทะกันแล้วเจ็บไปแล้วครับ
น่าจะเป็น จับที่ท้องนะครับ
ธรรมยุทธ ต้นคำนะครับวิงแบ็กซ้ายจังหวะขึ้นโหม่งครับ
อืมโดนไม่ตั้งครูสกระแทก
บริเวณหัวเข่ากระแทกเข้าบริเวณสีข้างครับ
ต้องสั่งการให้ดีครับณัฐพลสุภไทย
เล่นสั้นครับแต่มุม ไหลขึ้นมาแล้วเบิร์นไปตรงกลางอ้าวรับหลุดครับ <laughs> ยังดีที่มีเพื่อนอยู่ตรงนั้นครับ แต่ลอซันโตสเคลียร์มาได้วราชประชายังได้อยู่สุดเส้นหลังจังหวะสุดท้ายไม่ได้เปิดเลยครับบอล หลุดออกหลังไป ทางขวามีครับ ณัฐยศบอลลงสวยแล้วมอง จ่ายออกขวามาที่มารันยาวมารันยาวแต่ยาวไปยังได้อยู่มารันยาวเจอหนึ่งเจอสองรุมตอนนี้มาสามแล้วลองยิงลูกนี้เพื่อนไปบล็อกไว้ให้แล้วยิงอีกทีนึงโอ้โห เป็นเรตันคูดนะครับจังหวะสุดท้ายที่ บอลไปโดนเขาแล้วก็ลอยไปเข้ามือของกิติทัศน์ครับ แพร่นี่เก๋าทั้งคู่ครับเดชาสะสมและประกิตดีพร้อมแต่ลอดขาอีกแล้วแล้วซ้ายยิงลูกนี้โอ้โห บอลข้ามคานออกไปครับนะลูกยิงของประกิตดีพร้อมแต่จินมองในกรอบแล้วครอสอีกครั้งหนึ่งตรงนี้บอลลึกไปเสาไกลโอ้โห มีสัญญาณนกหวีดจากผู้ตัดสินด้วยครับฟาวไปก่อน ฟรีคิกตรงนี้ของประกิตเปิดโรยๆไม่กล้ารับครับกิติทัศน์แล้วโดนยิงสวนยิงโดนไม่ดีแล้วยิงอีกทีนึงโอ้โหติดอยู่ที่อธิบดีอติรัตน์ครับผู้เล่นราชประชาโวยเพราะเหมือนบอลจะไปโดนแขนผู้เล่นของแพร่ก่อนนะครับจังหวะยิงก่อนหน้านั้น ชกมากลายเป็นตั้งให้กับแพร่แล้วเปิดเตะมุมมาตรงนี้บอลตรงแขนผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรยังได้อยู่ครับไหลคืนมาแต่ <laughs> ต้องบิดเข้าซ้ายก่อนครับประกิตเกือบกลายเป็นดีครับโอ้โห
ไม่รู้จะเหนียวไปได้อีกนานเท่าไหร่ครับถ้าโดนบุกอยู่แบบนี้แต่ดูจังหวะนี้ก่อนนะ
อ่าแล้วครับพรชาสุดเส้นหลังแล้วเปิดมา <laughs> ยังออกมาได้เร็วนะครับณัฐพลสุวไทยพรชาจิ้มต่อแล้วเล่นชิงกันสวยเอาแล้วครับมีพื้นที่เหมือนกันแทงเข้าช่องตรงนี้โอ้โห อ่าก็กิติศักดิ์เจอธรรมยุทธ์ล็อกเข้ามาตรงกลางโดน เสียบเล่นที่บอลครับเอาแล้วครับบอลสวนกลับของราชประชาธรรมยุทธ์ทิ้งไว้ตรงนี้โอ้โหโดนหวดตรงนี้ผู้ตัดสินต้องฟาวล์แล้วครับแล้วจะมีใบเหลืองด้วยครับกิติศักดิ์
โอ้เข้าอันตรายเข้าข้างหลังครับ ร้องจากเลยครับ จังหวะเข้าดิ อืม
มองในกรอบเขตโทษมีเพื่อนอยู่สองคนแล้วตักมาตรงนี้ยังออกมาได้ครับณัฐพลแถวสองเก็บได้แล้วยิงลูกนี้โอ้โห ยิงไม่ดีครับลูกยิงของรณยศครับบอลปลิ้นออกหลังไป จะให้ทาคุอิโตะตรงนี้อ้าวยังได้ครับกัดบอลไม่ดีเอง เดชาจับแล้วจิ้มต่อมามารันยาวจะเบิ้ลได้ไม่ได้แล้วห้าสิบห้าสิบโอ้โห แม่มีลงไปนอนสองคนเป็นผู้เล่นของแพร่ครับแล้วผู้ตัดสินเป่าตรงนี้ ให้กับทางแพร่ได้ฟาวด้วยแล้วคนฟาวคือยอดรักนะครับ
ล้มระเนระนาดเลยครับเดชาสะสมกุมเท้าอยู่ครับ
คือสุดท้ายเหมือนเป็นเดชาที่มาถึงบอลก่อนนะครับ
ครับ โอ้โหแต่ว่าก็เปิดปุ่มมา
เนี่ยครับ คือเจตนาของยอดรักก็เล่นที่บอลอยู่แล้วครับ โอ้โหแต่ว่ากลายเป็นเดชามาจากข้างหลังถึงบอลก่อนได้ฟาว
เอาส่วนคู่ของเรานี่ก็ใกล้จะจบครึ่งแรกแล้วนะครับ เล่นเกมดีกว่า
บอลเพิ่นเตะกันไม่สนใจครับ
ไปว่าน้องเขา
แทงมาตรงนี้อ่าแล้วครับยังบอลไปถึงสราวุธเปิดมาเสาไกลเวลตันคูดมงย้อนคืนมาแล้วซ้ายยิงไปติดชุติพันธ์ครับ ยังได้อยู่เจจินแตะสั้นๆ ให้กับเดชา เวลตันคูดเข้ากรอบเขตโทษได้พลิกแล้วยิงขวาตรงนี้บอลมันน้ำหนักไม่แรงเท่าไหร่ครับแต่วิธีตรงกรอบ
แล้วดูจังหวะนี้ของแพร่ก่อนครับ
สราวุธเปิดมาติดอยู่ที่อธิบดีแถวสองเก็บได้ครับมารัญเยามารัญเยาบอลยังไม่นิ่งเท่าไหร่ออกไปทางซ้ายทาคุอิโตะเจอพรชาแล้วเอาบอลโดนแขนนะมาผู้ตัดสินเป่าครับจุดโทษของแพร่ครับโอ้โห
โอ้ กรรมการเป่าแบบไม่ลังเลนะครับกระดิกหนวดทีหนึ่งแล้วเป่าปี๊ดครับเป็นจุดโทษ
โอ้ในบอลโดนแขนชัดเจนเดี๋ยวดูครับ
โอ้
อืม มารัญเยา วิ่งมาซัดลูกนี้ไม่เหลือครับ ล้มตัวไปถูกทางด้วยนะครับกิติทัศน์แต่ว่าบอลมันแรงครับหนึ่งต่อศูนย์นะแพร่ยูไนเต็ดออกนำแล้ว
วันนี้มาแอคซะหน่อย ซ้อมมาซ้อมมา ดูครับมีขยับหลอกทีหนึ่งแล้วก็อืม
คือล้มไปไม่ทันนะครับ
อืมโอ้
บอลมา เรียดครับแม้ว่าจะใกล้ตัวก็ตาม
ยิง ครับแล้วก็น้ำหนักดีนะครับ
ยอดรักออกไปทางซ้ายธรรมยุทธ์ครับเติมขึ้นมาแล้วแล้วยกมาตรงนี้โอ้โหไม่มีเพื่อนอยู่ตรงนั้นอ้าวจับบอล อ่ากาชว่าบอลตกไม่ดีครับอาสารแล้วไปโวยผู้เล่นของราชประชาเฉยเลยครับกีซุงยอง
คือกีซังยองนี่จะฟ้องว่าแฮนด์บอลนะครับ
ใช่ครับ คือแค่ฟ้องแฮนด์บอลเฉยๆครับแม่ไม่น่าจะขึ้นขนาดนั้น
เออ <laughs> มีสะกิดผมนิดนึง
อ่าแล้วครับบอลของราชประชา ชอยโฮจูจะจ่ายลูกนี้ยังได้อยู่ครับ ยอดรักยิงซ้ายตรงนี้โอ้โหเหมือนจะเป็นเซฟของณัฐพลด้วยครับหรือบอลชนเสาแต่แน่ๆคือไม่ได้ประตู
โอ้นี่เป็นจังหวะหวาดเสียวที่สุดของราชประชานะครับ จังหวะ ยิงไกลครับ
น่าเป็นธรรมยุทธ์แล้วชนเสาเองครับ
โอ้โห โอ้บอลนี่ฮุกลงนะครับ
เกือบจะสื่อสารกันไม่ดี ทาคุอิโตะโดนหวดครับ
อืม อืม
โดนมีใบเหลืองด้วย
แหกปากร้องลั่นเหมือนกันครับ ทาคุอิโตะ เลี้ยงดีนักสอยซะเลย อืม
ชัดเจนครับ
ตัวนวล
ยอดรักครับเปิดยาวขึ้นมา มงตั้งมานี้เป็นบอลของแพร่เก็บได้อ้าวปากิจไปช้าครับผู้สินให้เล่นต่อมาชูก้าแทงมาจาเดลคาสปิตาโนซ้ายยิงตรงนี้ ไม่ตรงกรอบครับโอกาสยิงของจาเดล
โอ้เกือบไปแล้วก็แพร่พุทธศิลป์ไม่ให้ครับ บอลมาถึงจาเดลคัสเบียโนกองหน้าคนสำคัญ ตะบันด้วยซ้ายนี่โอ้โหบอลพุ่ง เบี้ยวไปอืมออกไปเยอะเหมือนกันนะ
แต่เบาๆเดชาให้มา อัธยศ ทาคุอิโตะ ก็แกก็แข็งแกร่งเหมือนกันครับโดนชนก็ไม่ล้มแต่โดนผลักก็ล้มครับผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรให้เล่นต่อ ตวัดออกมาทางขวา รณยศหักมาลูกนี้ได้จับแล้วไหลขึ้นแปะโอ้โหเป็นเซฟของนันทพลครับมือเดียวเลย
โอ้กีซึงยองได้ ตั้งป้อมยิงเน่งๆเลยครับมาดูจังหวะนี้ครับ โอกาสราชประชามาอีกแล้วนะครับ นี่ อืม ไป ต้องรีบแปรนะครับเพราะโดนกดดันมา แล้วก็เบาครับ
ผ่อนช้าอ้าวมีช้าไปแล้วความแข็งแกร่งเป็นรองเสียบอลไปอ้าวนะครับเวอร์ตันคูสเจอกับชุติพันธ์พามาเองเข้าการแล้วยิงขวาตรงนี้อ้าว
เอ้า
แล้วบอลปิ้น
โอ้โห
บอลตกบนเส้นครับยังไม่เข้าประตูครับ
ไม่มีสัญญาณครับ
โอ้โห
โอ้เดี๋ยวต้องดูภาพช้า
ดูครับบอลมันข้ามเส้นหรือยังครับ ยิงแล้วทุบลูกนี้บอลมันมีไซส์กลับมาครับอืมยังครับถ้าอย่างนี้ยังครับคือบอลตกพื้นนะบนเส้นอยู่เลยครับ
โอ้
แล้วมันปริ้นออกมาพอดีครับ
กิติทัศน์เนี่ยทุบบอลไว้แล้วลอดขาตัวเองครับแล้ว
เอาแล้วครับ
ยังไม่ข้ามเส้นแล้วดูจังหวะของราชประชาก่อน
ยัง ตามแค่ลูกเดียวเปิดมาลูกนี้ยิงโอ้โห
อื ม
มาไปเน้นๆแล้วครับชอยโฮจูแต่บอลไม่ตรงกรอบ โรนัลตันครับออกไปทางขวาสวยเลยครับ มีวิ่งอ้อมหลังไปด้วยไปถึงซากิลีนโดนสไลด์ตรงนี้ผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรครับมาบอกว่าล้มเองครับ
อืม
โอ้โหแล้วไม่มีสัญญาณจากผู้ช่วยด้วยนะครับ ดูครับตรงนี้
อืม
คือถ้าฟาวก็คือนอกกรอบครับ
ครับ
แต่จะฟาวหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งครับเพราะผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรก็เหมือนจะ
อืม
ไม่ได้โดนด้วยนะครับ
มาทดเวลานี่ผ่านไปแล้วนาทีกว่าๆครับ
จุติพันธ์ครับตามไปซ้อนลูกนี้แต่ว่าต้องเล่นเล่นแล้วทิ้งตัวไปผู้ตัดสิน ให้เป็นลูกเตะมุมครับแม่ไม่ได้ให้ฟาวล์ อืม
วิ่งไปกดดันครับ
เข้าไปอัด
ทั้งเกมเลยครับเพราะว่าจตุพันธ์ก็อยู่ฝั่งขวาพอดี นี่คุยภาษาอะไรกันไม่ทราบ
จุติพันธ์น่าจะพูดญี่ปุ่นได้ครับ ได้ไม่ได้ครับฟรีแต่มุมเปิดมาตรงนี้อมงแล้วโอ้โหสองจังหวะติดๆครับ แม่ไม่ตกกรอบทั้งสองครั้งเลยครับทีแรกเนี่ย เวอร์นิตันคูดมงย้อนคืนมาแล้วเป็นสลาวุธที่มงอีกครั้งหนึ่งครับ
เป็นโอกาสของสราวุธทองโกดตัวสำรองที่เปลี่ยนลงมาก็คือแหมมัน มันมากระชั้นชิดนะครับ โอ้นิตันหม่งชงมาแล้วมันไม่ทันแล้วครับ
ทุ่มมาตรงนี้ อย่างได้ครับมาชูก้าดีดเบาๆมาธรรมยุทธเรียกฟาวได้ครับเอาแล้วครับฟรีคิกของราชประชาแล้วน่าจะเป็นโอกาสลุ้นครั้งสุดท้ายในเกมนี้ครับได้ไม่ได้ครับราชประชาซึ่งห้านาทีที่ทดตอนนี้ครบแล้วครับ ลองดูครับจะแม่นไม่แม่นหรือจะหลอกยิงเลยครับซ้ายของแอนเชโลมาชูก้าโป่งเดียวเท่านั้นนะครับ เปลี่ยนผลการแข่งขันได้เลยครับ สัญญาณมาแล้วครับ มาชูก้ายิงยัดมาลูกนี้เอาแล้วครับนั่นแหละครับได้จริงๆครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโอ้โห ตีเสมอจนได้ครับราชประชาครับแอนเชโลมาชูก้าเปิดมาต้องดูจังหวะสุดท้ายหน้าโดนผู้เล่นของแพร่ครับเข้าไปดูตัวเอง
ผู้เล่นของแพร่โอ้โหแล้วที่เซ็งเลยครับเดชาจ่าโฉม จะเป็นประตูหนึ่งหนึ่งนี่แหละครับดูภาพช้า
คาร์ลอสซานโตสหรือเปล่าใช่ครับ
อืมคือโดน โอ้จะ ใช้เท้าซ้ายเตะออกไปเลยครับบอลโดนผิดเหลี่ยม กลายเป็นโอ
โอ้โห้ แล้วสุดท้ายเนี่ยครับผู้ตัดสินเป่าจบเกม เสมอกันไปอย่างสุดมันเลยครับหนึ่งต่อหนึ่งครับประตูที่เกิดขึ้นในช่วงท้ายเกมครับแพร่นำก่อนครับมารันยาวยิงจุดโทษนาทีห้าสิบเอ็ดแล้วก็ คาร์ลอสซานโตสทำเข้าประตูเองครับนาทีที่เก้าสิบบวกหกนะครับสำหรับวันนี้การถ่ายทอดสดหมดเวลาลงแล้วนะครับ เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่กับการถ่ายทอดสดของ เอ เอส พี ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ